สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องถาวรออนทัวร์นะครับ ผมจะพามาดูผักสาบหรือผักอีนูนนะครับ ผมนี่ครับ เดี๋ยวพาเดินชมกันครับผมว่าเป็นยังไงเอาครับเดินมาเลยมือกล้อง นี่ครับ เดินดูครับผมนี่ ผักสาบผักอีนูนครับสวยๆครับผม นี่ครับ สวยๆเลยครับ เดินมาดูครับผมเดินมาดูเลยนี่ครับ อันนี้ดกมากเลยครับผมเพิ่งอายุได้4 เดือนนะครับ อันนี้อายุได้4 เดือนนะครับ ดกมากเลยนะครับ นี่ครับ ไปดูที่ผมเก็บไว้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ลูกก็ สวยดีนะครับผม ลูกเลี่ยมๆนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ผมเก็บออกแล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยดูบนต้นก็เลยไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเก็บแล้วนะครับผม เก็บไว้ว่าจะเอาไปตลาดนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ขนาด2 โลนะครับ อันนี้2 โลครับ ถุงข้างหลังนี่3 โลนะครับ3 โลครับ ประมาณนี้นะครับผม3 โล2 โลนะครับ นี่นะครับผม ผักสาบก็ดีต่อสุขภาพครับ ดีต่อสุขภาพมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูเลยครับว่ามียังไงบ้างครับ ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ สำหรับใครที่ ชอบกินชอบทานผักสาบนะครับ ผมนี่นะครับผม จะในให้ Google ในให้ฟังเลยครับผม ผักสาบหรือผักอีนูนนะครับผม ภาษาอีสานจะเรียกว่าผักสาบภาษากลางจะเรียกว่าผักอีนูนนะครับผม มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ หลายอย่างเช่นนะครับ ช่วยบำรุงตับบำรุงเลือด โดยเฉพาะสตรีนะครับ หลังคลอดนะครับ แก้ท้องเสียบำรุงเลือด ช่วยเจริญอาหาร แก้ไข้ และแก้ปัสสาวะเป็นหนอง นอกจากนี้ ยังมีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง และช่วยบรรเทาอาการอักเสบต่างๆในร่างกายนะครับผม นี่ครับผมสรรพคุณนะครับผม ก็แคปหน้าจอไปอ่านดูก็ได้นะครับ เผื่อใครฟังผมไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมพูดไม่คล่องเท่าไหร่ นะครับ เอาครับใครสนใจครับผม120 บาทนะครับผม120 บาทต่อกิโลครับ ก็ค่าส่งผมจัดส่งให้เองนะครับ ฟรีนะครับผม กิโลละ120 บาทแค่นั้นเองนะครับผม สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม 0983070029 นะครับ 0983070029 นะครับ หรือนะครับ 0895846520 นะครับโทรมาได้เลยครับ วันนี้นะครับก็ เดี๋ยวก่อนนะครับให้ดูผักสาบก่อนนะครับ ลูกสวยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายครับผม นี่ครับ นี่ครับสวยสวยนะครับสวยนะครับ นะครับลูกสวยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเอาไปตลาดแล้วนะครับนี่ นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้ที่รับชมรับฟังครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ